สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Life Talk Station พื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกเรื่องในใจคุณ สำหรับช่วงนี้ พบกับเอมมี่และพี่เจสใน Heart Talk Buffet
สวัสดีค่ะเอมี่ ช่วง Heart Talk Buffet นะคะ ช่วงนี้ของเราจะพูดถึงเรื่องความรักหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เอมี่เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
เคยค่ะ ในมุมมองของเอมมี่นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่จำเป็นต้องมองว่าเป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไป แต่สามารถเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้ค่ะพี่เจส
ความรักของเอมี่นะคะ พี่อยากให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับความสัมพันธ์นี้ไปไปด้วยกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์คุณตอนนี้เข้าข่ายอยู่ในหัวข้อของเราวันนี้หรือเปล่า พี่อยากให้ทุกคนลองสังเกตความสัมพันธ์ของคู่ของคุณดูนะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าเรายังอยู่ในช่วงคบหาดูใจกันอยู่หรือว่าเรายังต้องการเพื่อจะเห็นตัวตนของอีกฝ่ายให้ชัดขึ้นกว่านี้อีกไหม แต่อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่เราจะดูเขาอย่างเดียวนะคะ เมื่อเราตกลงที่จะคบใครสักคน เราควรให้โอกาสเขาได้มองเห็นตัวตืนของเราอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
อ ม อืม
งั้นพี่ขอถามเอมมี่เลยดีกว่าว่าช่วยมาแชร์ประสบการณ์ในความสัมพันธ์แบบนี้ในส่วนของเอมมี่ให้กับพี่แล้วก็ท่านผู้ฟังได้ฟังที่บอกว่าเคยอ่ะยังไง
ก่อนอื่นนะคะ เอมมี่ก็อยากจะถามท่านผู้ฟังว่าคุณเข้าใจความรักจริงๆหรือเปล่าคะ แล้วก็ความรักเกิดจากอะไร แล้วเรารู้จริงๆไหมว่าเป็นแบบไหน และเกิดขึ้นได้ยังไง
อันนี้ก็น่าสนใจเนาะไอ้ความรักแต่ละคนนี้
ใช่ มันจะไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันบางทีเราก็แอบไปถามเพื่อนของเราว่าอืมคู่แกเหมือนคู่ฉันไหมจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้องนะเพราะบริบทแต่ละคู่แล้วก็การใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วบางบางทีคนเรามันสับสน
ใช่ และทีนี้ตามมุมมองของเอมมี่เนาะ ความรักไม่ได้มีแค่ชั้นเดียว แต่จะค่อยๆเดินทางทีละขั้นค่ะ ก็จะเริ่มจากร่างกาย ที่จะมี first impression อย่างเงี้ย คือมีการดึงดูด มีความรู้สึกชอบ เป็นเคมีตรงกันอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ไม่ว่าจะเป็นรูปประพันธ์สันฐานหรืออ่าฐานะการงานการเงินทุกอย่าง รวมอยู่ในสิ่งภายนอก แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะพัฒนาไปเป็นดูข้างใน ก็คือดูถึงเรื่องจิตใจ แล้วก็พัฒนาไปมีความผูกพัน เรื่องเกี่ยวกับจิตใจเนี่ยมันจะรวมกับความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ที่ทำให้เราเราเนี่ยอยากใกล้ชิดเนาะพี่เจษ
อืม
อยากใกล้ชิดกันมาก มันก็จะอยู่ในอ่า
รู้สึก
จุดนี้
รู้สึกเศร้า รู้สึกเจ็บปวด <chuckles> งอน
ใช่มันก็จะมี emotional เนาะพวกอารมณ์เข้ามา
อืม
อันเนี้ยจะอยู่ส่วนของอ่าอารมณ์เนาะอารมณ์ความรู้สึก และทีนี้หลังจากนั้นมันจะค่อยๆเติบโต
ไต่ไปอีกระดับหนึ่ง
ไปจนถึงใช่ไปอีกระดับหนึ่งในด้านลึกในจิตวิญญาณส่วนลึกข้างใน ซึ่งเป็นความรักที่ลึกซึ้งมากขึ้น ไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขใดๆเลยเนาะมันก็จะส่งผลให้กับคำถามว่าทำไมบางครั้งพออยู่ตรงกลางระหว่างความสัมพันธ์ในการเดินความสัมพันธ์นะคะคือเรากลับสับสนว่าเอ๊ะมันคืออะไร เพราะมันเป็นการเดินทางมันเป็นช่วงเวลาที่ละดูดูแลใจใส่ใจกันแสดงออกอะไรเงี้ยค่ะบางทีคนก็จะกดดันเกินไป
บางทีความรักมันก็คือการเดินทาง มันก็คือ
ใช่
มันเหมือนการเขียนบันทึกประจำวันอะว่าวันนี้เราทำอะไร แล้วพรุ่งนี้ทำอะไร แล้วก็แต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ แล้วทีนี้เพราะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมักจะเกิดขึ้นตรงช่วงการคบหาค่ะคือคนจะคิดสับสนว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะอย่างเงี้ยเพราะว่าเอ๊ะฉันส่งแมสเซจไปเขาก็ตอบนะ
อืม
แต่เราน่ะคิดไปเองว่าเอ๊ะเขาเขารักเราไหม
ทำไมเขาตอบช้า
เขาทำไมทำแค่นี้เออทำไมเขาตอบช้าแต่ไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยจะมุ่งไปเจาะประเด็นว่าเขารักไหมหรือไม่รักอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทำไมเขา บางทีมันก็แอบเหมือนการจับผิดเหมือนกันนะ
ใช่ มันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยอ่าวางตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยไม่ค่อยพอใจ มันก็จะเกิดการหึงหวงเกิดการไม่ไว้ใจกันขึ้นมา
อืม
อืมเพราะฉะเพราะฉะนั้นก็คือ
ทะเลาะกันบ้าง อืมใช่ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเวลาที่เราสองคนกำลังเรียนรู้กันอยู่ แล้วก็มันเป็นการสังเกตอาการและความรู้สึกของกันและกันว่าเขาใช่จริงๆไหม เขามีความตั้งใจจริงมั่นคงจริงๆหรือเปล่ากับคนนี้
รู้สึก
ช่วงนี้แหละค่ะที่ทำให้หลายๆคนคิดว่ามันไม่ชัดเจน
หลายๆคู่ก็ต้องเลิกกันไปเพราะอดทนกันไม่หรอก
ใช่เพราะอดทนไม่ได้เพราะระยะทางมันมันเป็นการที่เราสังเกตกัน
อืม
ซึ่งเขาก็จะคิดว่ามันไม่ชัดเจนแต่จริงๆมันไม่ใช่เพราะว่าเขาใคร่ครวญเขาถาม
เราอาจจะใจร้อนไปหรือเปล่า
ใช่บางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะใจร้อนเกินไปแต่แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นเวลาที่หัวใจของเรากำลังเลือกว่าจะก้าวต่อไปหรือจะอ่าหยุดแค่นี้หรือจะจับมือกันแล้วก็ก้าวสู่ความรักที่มั่นคงต่อไปในวันข้างหน้าก็คือเหมือนอ่าร่วมเดินร่วมทางเป็นคู่ชีวิตกันนะคะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็คือมุมมองของเอมมี่ค่ะ
แล้วทีนี้พี่อยากจะรู้ว่า เอมี่จัดการอารมณ์ยังไงในตอนที่รู้สึกหงุดหงิดแล้วไม่แน่ใจในช่วงที่รอระหว่างนั้น คือควบคุมอารมณ์ยังไง มีวิธียังไง
ก็ ก็สำหรับเอมมี่นะคะก็คือ เอมมี่รับมือกับสถานการณ์แบบนี้ ด้วยการ ฝึกสติ
ฝึกสติ
ใช่ฝึกสติ
ฟะ อืม
กับอ่า อยู่คน อยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ตัดเสียงรบกวนภายนอกก็คือไม่ค่อยคุยกับใครเรื่องของเรากับแฟน เพราะว่าเพราะว่าการคุย
อืม
เรื่องของเรากับแฟนให้คนอื่นฟังเราจะได้มุมมองข้อคิดทัศนคติของแต่ละคนมาไม่เหมือนกันแล้วมันจะทำให้ระบบประสาทของเราอะ สับสน เรายิ่งสับสนมันก็ยิ่งสับสนเพราะเราเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะพี่เจษ
อืมซึ่งซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นมา
เออ ซึ่งไม่ได้ช่วยเลยคุยกับใครก็ไม่ได้ช่วยเลยนอกจากมาคุยกับตัวเอง กลับมาหาตัวเองอย่างเดียวเลยเอมมี่ใช้เวลาฝึกสติอยู่หลายปีมาก
อืม
ฝึกสติตอนแรกก็ฝึกไม่ได้พอฝึกต่อๆมาต่อๆมามันก็เริ่มที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนทุกวันนี้ เอมมี่รับมือได้ แล้วก็สภาวะอาอารมณ์มั่นคงมากขึ้นแล้วบวกกับเอมมี่มีความเชื่อ อ่าส่วนตัว แล้วก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ก็เริ่มดีขึ้นจากที่ไม่ชัดเจนตอนนี้ก็เริ่มชัดเจน
พี่ว่ามุมนี้น่าสนใจ น่าสนใจที่ หลายๆคน อาจจะมองข้ามไปหรือหลายๆคนอาจจะทำเป็นเรื่องปกติไปแล้วอย่างเช่นว่าเออมีปัญหากับแฟน
อืม
แล้วก็ปรึกษาเพื่อนเพื่อนอาจจะให้คำเพื่อนก็หวังดีแหละแต่อย่าลืมว่าชีวิตเพื่อนกับชีวิตเรามันไม่เหมือนกันแฟนเพื่อนกับแฟนเราก็ไม่เหมือนกัน
อืม ใช่พี่เจษ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนเขาก็อ่ามีประสบการณ์และความคิดของเขาเองด้วย
ในมุมของเขาอะเนาะ
ในมุมของเขาอืมซึ่งมันคนละมุมกัน
มัน มันคนละอย่างอืมมันคนละอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆอันนี้พี่ว่าดีนะที่แบบ ไม่ว่าใครที่กำลังจะอยู่ใน สถานการณ์แบบนี้หรือว่าใครที่ยังไม่เคยหรือใครที่ยังอยู่ในความรัก ที่ดีอยู่แล้ว อันนี้พี่ว่าเป็นแง่คิดที่ดีที่ว่า ความสัมพันธ์ของเราเราควรจะรู้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็พยายามหาทางออกการคุยให้ใครสักคนฟังหรือเพื่อนฟังมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้ระบายนะคะ หรือว่า มาคุยที่เราก็ได้เราก็รับฟังอยู่แล้วที่รายการของเรานะคะเอ่อแต่ในทางปฏิบัติในความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันก็ต้องย้อนไปกับคู่แต่ละคู่ เพราะว่าทุกอย่างอะเราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบชีวิตเราทั้งหมด
ใช่พี่เจ
ไม่ใช่ว่าโอ้ยพี่นั่นแหละบอกหนูอย่างนั้นเนี่ย ก็คืออยากให้ทุกคนเล่าได้ค่ะ ทุกคนเล่าเล่าเรื่องความความรักหรือปัญหาของเราให้กับเพื่อน คนสนิทหรือเราคนที่เราไว้ใจได้แต่กรุณาอย่าไปคาดหวังว่า เออ คนนั้นแนะนำมาคนนี้แนะนำมา
มันจะถูกต้อง
อืม เราก็ต้องคิดใคร่ครวญเองว่า เออ คู่ของเราเป็นยังไง แฟนของเราเป็นคนยังไง เพื่อนเราไม่รู้หรอก เรารู้ดีที่สุด
ใช่ เรารู้ดีที่สุดว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะว่าอ่าเราอ่ะจริงๆแล้วมันมีตรงนี้นะพี่เจสจริงๆแล้วบางทีเราก็คิดไปเอง
อืม อืม
เพราะว่า no find out after ก็คืออุ๊ยบางอย่างหนูก็คิดว่าเขาเป็นแบบนี้แต่จริงๆเขาไม่ใช่
เราคิดไปเอง
ใช่เราคิดไปเองแล้วก็กลายเป็นว่าเออตีโพยตีพายไปเองเนาะ
เราตีโพยตีพายไปเอง อืม
อืม
แต่จริงๆอีกข้อหนึ่งที่พี่คิดว่าที่อยากให้ทุกคนลองนึกหรือว่าลองหยิบมาคิดดูก็คือการยอมรับความแตกต่าง
อืมอันนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะพี่เจส
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในครอบครัวเราขนาดครอบครัวเราพี่น้องสี่ห้าคนเนี้ยยังไม่มีใครเหมือนกันเลยใช่ไหม
อืม อืมใช่
อืมเราต้องเอ่อหารคนละครึ่งอ่ะ คือเขาอาจจะชอบแบบนี้ แล้วเราก็ไม่ได้ชอบแบบนั้น แต่มันไม่ใช่เรื่องผิดที่คู่คนสองคนที่อยู่ด้วยกันแบบไปตลอดชีวิตที่จะต้องไม่ชอบไม่เหมือนกัน มันเป็นเรื่องธรรมดามาก
ใช่ ใช่มันจะมีความความชอบไม่เหมือนกันเราก็อ่าจับมันมาปรับเข้าด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ปรับเนาะ อืม มองเป็นเรื่องธรรมดา พี่ว่า เอ่อ ควรจะใช้มุมมองนี้ไปปรับดูไหม อ่า อีกครั้งนะคะ พวกเราไม่ได้บอกว่าความคิดของเราดีที่สุด แต่เรามาพูดในตรงนี้คือมุมมองของชีวิตที่เราเจอเจอกันมา แล้วก็มาแชร์ให้กันฟัง
คืออย่างอ่าความสัมพันธ์นี้นะคะมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้บังคับให้เราต้องอยู่เนาะพี่เจษมันที่จริงแล้วถ้าเราคิดกลับไปมันเป็นกระจกสะท้อนใจเรามากกว่า
อืม
และทีนี้ใช่ค่ะจริงๆแล้วมันจะทำให้เรารู้ว่าเราต้องการอะไรเราต้องการคนแบบไหนคุณค่าของเราอยู่ตรงไหน
น่าสนใจ อืม
แล้วก็เนี่ยมันเป็นการฝึกฝนความชัดเจนภายในตัวเราเองต่างหากซึ่งถ้าเราไม่เจอกับสถานการณ์แบบนี้เราก็จะไม่ได้เรียนรู้ที่จะเติบโตแล้วมันก็เป็นการฝึกการรอคอยแล้วก็การฝึกความอดทน
ซึ่งมันดีมากๆเลยบางทีอ่ะ เราเราทนถึงจะต้องถึงได้เจอว่าเอออันนี้ที่เหมาะกับเราหรือเปล่า ถ้าเราไม่ทนบางที เราอาจจะเกิดความเสียดายก็ได้เนาะ
ถูกหลายๆคนก็เลิกไปอุ้ยทำไมทำไมฉันเสียดายแฟนเก่า
หลายคู่เหมือนกันนะ อืม
อุ้ยทำไมฉันเสียดายคนนั้นจังอย่างเงี้ยก็เพราะเขาอ่ะอ่าอยู่บนเส้นทางนี้แล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้จักที่จะรอแต่เขากลับสับสนว่าเอ๊ยยังไงเอ๊ยยังไงเขาไม่ทำแบบนี้แสดงว่าเขาไม่รักฉันเขาไม่ได้ทำเหมือนเพื่อนฉันที่ทำกับแฟนนี่แฟนเพื่อนฉันทำแบบนี้
รอไม่เป็นอืม อืม อืม
แฟนเพื่อนฉันรักฉันอย่างเงี้ยค่ะเขาเหมือนว่าเอาตรงนั้นน่ะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไงพี่เจษ
อืม
คือเราจะไม่เปรียบเทียบกับใครต่อไปถ้า
ฟังตัวเองให้มาก
ใช่ค่ะฟังฟังเสียงของหัวใจตัวเองและฟังความต้องการของตัวเองภายในทีนี้เราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้กับตัวเองพี่เจษ
อืม
ทุกครั้งที่เราสับสนอ่ะเราได้โอกาสในการเรียนรู้ที่จะตั้งสติเราต้องคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียนรู้ แล้วก็จะไม่ฝากความสุข มันจะค่อยๆเดินไปแล้วก็รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรายอมยอมรับได้แล้วก็รับไม่ได้
อืม มันจะค่อยๆกลั่นกรองว่าเอ่อคนนี้จะใช่ไหมไอ้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยใช่หรือเปล่า โดยการที่ไม่เสียตัวตนของตัวเราไปใช่ไหม
ถูกค่ะแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยอ่าเดินบนความสัมพันธ์ได้อย่างอ่าดีขึ้นแล้วก็จะจัดการในอนาคตได้ดีขึ้นด้วยเพราะเรารู้ตัวตนของเขาเรารู้ใช่เข้าใจเขาเขาเข้าใจเรา
เราเข้าใจ อืมเกิดการเกิดการเรียนรู้ด้วย
มีสเปซต่อกันและกัน
เกิดการเรียนรู้ด้วย พอเรา
ใช่
พอเรา
เพราะเพราะเขาเพราะเขาเห็นคุณค่าในเราผ่านตรงนี้แหละค่ะพี่เจษทีนี้มันก็จะทำให้เราที่จะเดินร่วมทางกันเป็นในความรักที่ในระดับที่สูงขึ้นเหมือนจากบทเรียนหลายๆอย่างก็จะทำให้เรานะมีความยืดหยุ่นมีความมั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะไม่เสียเวลาพี่เจษแต่เราจะได้รับการฝึกหัวใจ
อืม พอเราผ่านช่วงนี้ไปได้ เราก็จะไต่ระดับเข้าไปสู่ระดับจิตวิญญาณ
ใช่ ใช่แล้วมันจะเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข
อืม
ลึกซึ้งกว่าแล้วจะมีจุดเป้าหมายไปในทางเดียวกันคือความมั่นคงยั่งยืนปรับสมดุลได้ในคู่ของคุณอย่างเงี้ยค่ะแต่ตรงนั้นเราจะต้องเรียนรู้ที่จะรับมือที่จะวางใจแล้วก็เชื่อใจและรักยังไงให้ปลอดภัย
อืม สังเกตง่ายๆนะคะทุกคนทุกๆความสำเร็จมันไม่ได้โรยเหมือนกลีบกุหลาบเหมือนการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ความรักก็เหมือนกันในระหว่างที่เราจะเลื่อนขั้นไปสู่ระดับจิตวิญญาณหรือความรักรักกันจริงๆจังๆอย่างไม่มีเงื่อนไขเนี่ยเราก็ทุลักทุเลเรียนรู้กันไปล้มลุกคลุกคลานเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ พี่เจสเอมมี่นะได้ยินได้ยินเรื่องเกี่ยวกับความรักที่เขาเชื่อมต่อกันทางด้านจิตวิญญาณได้อะ พี่เจสเคยได้ยินไหม
อืม มันยังไง เคยได้ยินแต่แต่แต่ยังไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตรงตรงนั้นน่ะมันจะเหมือนที่เขาเรียกว่า twin flame เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เคยได้ยินเหมือนกันเคย
จะมีหลายๆคู่อะที่เขาบอกมี soulmate มี twin flame มี karmic เหรอที่เขาพูดอ่ะในในเชิงจิตวิญญาณอ่ะพี่เจสพี่เจสเคยได้ยินไหม
เออ เคยได้ยินผ่านๆมาเหมือนกัน แต่พี่ก็ยังไม่ได้ มีความรักในในรูปแบบนั้น
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจเนาะ พี่ว่า ใน episode นี้เราทิ้งคำถามไว้ให้ท่านผู้ชมว่าท่านผู้ฟังว่า มีใครมีความสัมพันธ์ ที่แบบ เอ๊ะ ชัดเจนหรือเปล่า หรือไม่ชัดเจน ยังไง ลองคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน คิดเห็นยังไงกับ แง่มุมมอง ชีวิตของ พี่พี่แล้วก็เอมมี่ว่า เออ มุมมองที่พี่พูดไป คล้ายๆกับเรื่องของพวกคุณบ้างหรือเปล่า หรือไม่คล้ายหรือมีความคิดเห็นที่แตกต่าง อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่เราอยากฟัง ความคิดเห็นจากคนฟังเพื่อจะมาแชร์ เราจะไม่ถูกว่าอะไรผิดหรืออะไรถูก แค่อยากจะแชร์ว่าเออมุมมองของเราเป็นแบบนี้ มุมมองของเอมมี่เป็นแบบนี้ และมุมมองของแต่ละท่านที่ฟังเราอยู่
อืม
ในขณะนี้หรือตอนนี้หรือเมื่อไหร่ก็ตามว่ามุมมองของชีวิตคุณเป็นยังไง
เราก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะพี่เจส
ใช่อยากฟังเรื่องแบบไหน
เอออยากฟังเรื่องแบบนั้น
หรืออยากจะเล่าเรื่องอะไร
เออหรือว่ามาเล่ากับเราได้นะเจอกันทุกๆสัปดาห์นะคะ
ก็มีเรื่องมาเม้ามอยสไตล์นี้แหละค่ะ
ค่ะหรือไม่ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะ คุยเรื่องอะไรเนาะ เราก็จะมาคุยกันได้เอา topic มาได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ พี่พี่เจสแล้วก็เอมมี่ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน ได้เวลาแล้ว เอมมี่ว่าไง
ค่ะ
ให้มุมมองหน่อยสักหน่อยสิ
ก็ข้อคิดหนุนใจในวันนี้เนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะดูเหนื่อยนะคะแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้อย่างแท้จริงค่ะ
อืม อันนี้ดีเจอเจอกัน
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อีพีหน้าค่ะสวัสดีค่ะ